สวัสดีสวีเดนนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ 18 องศานะคะ เช้านี้นะคะ เราก็จะมาชมบรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียก วิซิปู วิซิปูร <laughs> วันนี้เราก็จะมาแอบชม ต้น ผักกุ่มนะคะผักกุ่มนะคะ หรือว่า เพื่อนๆอยู่สวีเดนเขาเรียกต้นเมเปิลนั่นแหละค่ะ ออกดอกเขียวๆนะคะ เอามาลวกจิ้มแจ่วเนาะ ไปชมกันค่ะ ตอนนี้ก็ยังตุมๆอยู่ค่ะ เนี่ย ยังตุมๆอยู่เลย ไปต่อจ้า หาชมบรรยากาศ อันนี้แมลงภู่นะคะนี่แมลงภู่นะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ต่อค่ะ นี่เห็นไหมมันจะวิซิปู นี่วิซิปู สวยๆเลยนะคะ สวยงามบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ก็จะดูเจ้านกน้อยมาชมธรรมชาตินะคะ มาชมดอกไม้ใบหญ้าหาอาหารเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ ด้วยค่ะ ไม่กลัวคนด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศมุม นั่งพักผ่อนของ ไม่ใช่บ้านตัวเองหรอกค่ะ บ้านเพื่อนบ้านนะคะ เขาไม่อยู่นะคะ ก็จะมาแอบถ่ายนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ดอกไม้ตัวนี้ก็จะขึ้นทุกปีเลยนะคะเนี่ย สวยงามมาก ลามบ้านเขาอย่าดังเด้อ <laughs> ไปจ้าไปต่อ เฮ้ยเราจะมาดูฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีปลูกต้นไม้โน่นนี่นั่น คนแก่นะคะ ชอบแต่งบ้านแบบ ดูร่มรื่น นี่จ้า อันนี้นำเสนอ สวยงามมากเลย นี่จะเป็นนอนถ่ายท่าไหนล่ะท่านผู้ชม เป็นนอนเบียบตายบ่พี่น้อง <laughs> มีหลายภาษานะคะท่านผู้ชม <laughs> เสียงในฟิล์มก็มี เสียงในฟิล์มก็ตามมานะคะท่านผู้ชม นี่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 เดี๋ยวมันยาน่าจะเป็นนอนเมียบไทย สวยงามมากค่ะ สวย อากาศดี ดีสุดๆเลยท่านผู้ชมจ๋า อากาศดีมากๆเลยนะคะ ฟังเสียงนกร้องไปนะคะ เนี่ย สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นดอกสีเหลืองๆก็จะเป็นชื่อเขาเรียก โพสลิเลีย โพสลิเลีย เขาจะขึ้นตอน ช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ พูดไปตาม ที่ตัวเองรู้เนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดอกหญ้านะคะเขาจะขึ้นทุกปีค่ะ มีดอกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ ถ้าตัวนี้ยุบหรือดอกสีเหลืองๆยุบก็จะมี พันธุ์ใหม่ๆ ขึ้นมาทดแทนนะคะทุกท่าน สวยงาม ทางยุโรปนี่ก็จะมีคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณ ด้านข้างนะคะทุกคน ข้าง ข้างบ้านนะคะ น่าอยู่อากาศดีสุดๆเลยค่ะ หายใจเอาเต็มปอดเลยนะคะทุกท่าน ฟังเสียงนกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนกก็ สดชื่น ก็จะร้องเพลงไปนะคะ อันนี้รอบบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นบันไดหินนะคะทุกคน ขึ้น มาสวน นี่จ้า เรามาชมสวยๆบรรยากาศงามๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่บ้านนกนะคะ บ้านนก บ้านนกก็จะมี สองหลังนะคะ บ้านนก นี่ไงบ้านนก อีกหลังหนึ่ง บริเวณนี้ก็จะเป็น ที่นั่งตากอากาศนะคะทุกคน จัดได้สวยงามมาก เพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ ข้างๆบ้านนี่แหละ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ไปเดินออกกำลังกายรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ